เป็นอีกหนึ่งเวทีคุณภาพสำหรับงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสาม ซึ่งปีนี้เหล่าซุปตาคนบันเทิงทุกสาขา ทั้งเพลงภาพยนตร์และละคร ก็ยังตบเท้าเข้าร่วมเดินพรมแดงกันอย่างคับคั่ง เริ่มที่สาขาภาพยนตร์ เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ ก็กวาดไปทั้งรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม และหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์กับสาวใหม่ดาวิกา ก็ยังได้รางวัลนักแสดงนำชายหญิงยอดเยี่ยมไปครองด้วยต่อด้วยสาขาละคร ซึ่งละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก ก็คว้ารางวัลละครยอดเยี่ยมไปตามคาด ส่วนรางวัลนักแสดงนำชายหญิงยอดเยี่ยม เป็นของหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์และโต้งเหน่งรัดเกล้า แต่ที่ทำเอากรี๊ดหนักมากก็คู่จริง เอ้ย คู่จิ้น เอ็น วาย ณเดชน์คูกิมิยะและสาวยาย่าที่ควงกันมารับรางวัลแพ็คคู่ ทั้งรางวัล Popular Vote ยอดนิยมขวัญใจมหาชนหญิง และรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมแม่มาเป็นคู่แบบนี้ต้องจับมาเคลียร์ซะเลย กับภาพจับมือกันตอนวันเกิดยาย่าเนี่ยยังไงจ๊ะ
ก็ก็ก็จับอะครับ <laughs> จับครับจับแต่ก็ไม่มีอะไรครับอวยอวยพรอะไรกันให้เฉยๆครับผมอวยพรวันเกิดอะไรเงี้ยครับไม่มีอะไรครับผมครับ
บรรยากาศ บรรยากาศมันพาไปหรือว่าไงครับ
ไม่ล่ะครับพี่ <laughs> ครับ
จับมือหวานไหมคะยาย่า จริงๆมันไม่ได้ถึงกับจับแบบจับนะคะมันแค่วาง
จับแทนผู้ใหญ่ครับ
ดูเหมือนปีนี้จะโรแมนติกกว่าทุกปีนะครับ
ก็ไม่หรอกครับจริงๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับครับผม
เหมือนกันใช่
คู่ณเดชน์ยาย่าบอกเลยว่าหวานเวอร์แต่คู่ของสาวใหม่ดาวิกากับชมพู่อารยานี่สิคะ ดูท่าชักจะไม่ดีซะแล้ว เพราะมีข่าวเมามาว่าสาวชมถึงกับฉีกตัวงานแฟชั่นทิ้ง เพราะไม่อยากไปร่วมเดินงานเดียวกับสาวใหม่ อุ๊ปส์แรง
เร็วๆนี้ใหม่ไม่มีเดินทางไป ไปดูแฟชั่นโชว์หรือ fashion week เลยค่ะ ก็คืนนี้ค่ะ พอเสร็จจากพี่ปุ๊บใหม่ก็จะต้องไปสนามบินแล้วก็บินไปที่ออสเตรียไปถ่ายละครนะคะ
ครับ
เพลิงนารีต่อเลยก็ต้อง ก็เนี่ยค่ะ คือที่เดินทางไปคือไปถ่ายละครค่ะ แล้วก็อาจจะมีไปพักผ่อนต่อนิดหน่อยไม่กี่วันค่ะ แล้วก็กลับมาลุยงานต่อ
ทีนี้ครับถามนิดนึงพอเป็นมาริโอเป็นพระเอกปุ๊บถูกโยงเข้าพี่เอทันทีเลยครับ
โอ้
เออ
ย คือที่จริงแล้วใหม่ว่าเราอย่าโยงอะไรกันเลยค่ะ เอาเป็นว่าใหม่ก็ทำงานของใหม่ที่ได้รับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับคนที่ใหม่อยากร่วมงานด้วย ตรงนี้เลยแล้วกันว่าไม่มีปัญหากับใครเลยค่ะ แล้วก็ไม่อยากเกาเหลากับใครทั้งสิ้นค่ะ
สาวใหม่เคลียร์ประเด็นยาวเหยียด ส่วนสาวขวัญก็มีเรื่องให้เคลียร์ไม่แพ้กัน หลังมีคนสังเกตว่าคู่กรณีสาวฝ้ายนิชานันโพสต์ภาพ พร้อมข้อความคล้ายเหน็บสาวขวัญหรือเปล่า หลังทั้งคู่เคยมีประเด็นสาดน้ำใส่กันครั้งก่อน
เอออันนี้ขวัญแนะนำนะคะให้ไปถามคนที่เขากระทำเองค่ะเพราะว่าอย่างขวัญถือว่าเป็นคนนอกเนอะเราก็ไม่สามารถให้คำตอบในการกระทำของคนอื่นเขาได้ค่ะ
เราได้เห็นภาพนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นค่ะไม่ได้ดู
สาวขวัญให้ไปถามคนอื่น แต่งานนี้หนุ่มเจมส์จิรายุไม่ต้องไปถามใคร เพราะพร้อมตอบกับกรณีภาพนั่งไขว่ห้าง ที่หลายคนมองว่าหนุ่มเจมส์สาวแตกซะแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
วันนั้นเล่าเหตุการณ์
ก็ ผมไปต่างประเทศแหละครับ แล้วก็มีแฟนๆไปส่งเหมือนปกติอะไรครับ แล้วก็นี่ก็เวลาผมไปแล้วผมก็จะแบบมีเวลาก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็มาถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนก็เลย แล้วปกติก็จะนั่งนั่งเก้าอี้กันนั่นแหละครับ มีเก้าอี้แฟนคลับตัวหนึ่งแล้วก็ผมตัวหนึ่งพอนั่งทำไปทำมาก็นั่งไขว่ห้างอะไรครับ <laughs> ครับ คือคือผมก็เป็นปกติชีวิตผมที่นั่งไขว่ห้างอยู่แล้ว
เห็นแบบว่ามีคนแซวว่าเออเราเหมือนแบบสาวนิดนึงอะไรอย่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ ก็มีหลาย ๆ คนแซวเออเนี่ยเป็นลูกสาวแน่นอน สาวแน่ ๆ เลย คุณแม่ว่าใช่ค่ะ ครับเอ่อก็แล้วแต่คนคิดนะครับ คือคือผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ว่าแน่ ๆ เลยก็คือเป็นผู้ชายอยู่แล้วครับ
คนอื่นดราม่ากันหมดผิดกับสาวปันปันที่ดูเหมือนจะ happy หรือเปล่า เพราะล่าสุดมีภาพเจ้าตัวไปเซอร์ไพรส์วันเกิดอดีตหวานใจหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิเอ๊ะ หรือว่าจะมี return อย่างที่หลายคนเชียร์เปล่าคะ
อ๋อตอนตอนไม่ค่ะแต่ก็เซอร์ไพรส์วันเกิดปกติเนาะใช่ก็ยังสนิทกันปกติค่ะ
หลายคนก็ยังแบบลุ้นคู่เราอยู่ปันปัน
อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่รู้ค่ะ